Welcome to Patty Variety Channel ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และทางเราก็ยังมี TikTok ด้วยนะ ไปติดตามกันเยอะๆนะ
อืม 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 ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลงมาหรือไร มาโดนจิต มาโดนใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้า เราให้เฝ้าร่ำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา ยั่วอุราให้หลง ลำหอง อืม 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 สงสารใจ ฉันบ้าง หวานอย่าสร้าง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสอง ฉันคงต้องขาดใจตายอืม อืม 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 สงสารใจ ฉันบ้างหวานอย่าสร้าง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสอง ฉันคงต้องขาด ใจตายอืม อืม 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 อืม
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย